สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับผมก้าวกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นนะครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยในทุกๆวันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนอวัยวะหนึ่งของร่างกายเราเลยนะครับเรียกได้ว่าทุกๆคนเนี่ยมีมือถือกันทั้งนั้นนะครับแทบจะไม่มีใครเลยที่ไม่มีมือถือเนาะทุกๆคนก็จะต้องมีไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสาร หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆในโลกออนไลน์ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคนทุกวันนี้อาจจะติดมือถือหรือว่าเล่นมือถือมากจนเกินไปด้วยซ้ำวันนี้เราก็เลยมีกิจกรรม Productive 5 กิจกรรมที่นำมาแนะนำกันนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมที่สามารถมาทดแทนการที่เราเนี่ยจะติดโทรศัพท์มือถือได้ บทความนี้เขียนโดยคุณ Elevi Hart นะครับจากเว็บไซต์ medium.com คือยิ่งเทคโนโลยีก้าวหน้ามากเท่าไหร่เนี่ยโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ยิ่งมีบทบาท แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้นเปรียบเสมือนอวัยวะหนึ่งของร่างกายไปเลยทีเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมือถือเครื่องเดียวเนี่ยมันสามารถเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับก็คือหาข้อมูลความรู้นะครับติดต่อสื่อสารรวมไปถึงให้ความบันเทิง แต่จริงๆแล้วมันก็ยังเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ทำให้เราเสียสมาธิมากที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมาด้วย ผู้เขียนเขาใช้คำว่า one of the most distracting devices humans have ever created ก็คือหนึ่งในอุปกรณ์ที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมาเนี่ยที่ทำให้เราเสียสมาธิมากที่สุดเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะครับที่ดึงความสนใจของเราไปจากกิจกรรมต่างๆที่จำเป็นในชีวิต และทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่มีการที่เราสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นในช่องทางต่างๆเช่น TikTok เนี่ยนะครับคือคลิปวิดีโอเพียงไม่กี่วินาทีก็สามารถเป็นคอนเทนต์ได้แล้วนะครับ มันก็เลยมีคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้นะครับถูกอัปโหลดขึ้นไปเป็นพันๆเป็นหมื่นตัวต่อวัน มันจะต้องมีคอนเทนต์สักคอนเทนต์แหละนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินกับมันได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเพลิดเพลินจนถึงขั้นเสพติดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าคอนเทนต์มันมากมายจนนับไม่ถ้วนเลยเหมือนกับว่ายิ่งมีวิดีโอผ่านตาเรามากเท่าไหร่เนี่ยสมองเราเนี่ยนะครับมันคอยค้นหาความแปลกใหม่ที่มากขึ้นไปอีกนะครับสมองมันคอยจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่สนุกกว่านี้สิ มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ย จึงชอบหยิบมือถือของตัวเองขึ้นมาบ่อยๆเรียกได้ว่าทุกนาทีเลยก็ว่าได้นะครับที่จะต้องหยิบมือถือขึ้นมา เพราะว่าเราเนี่ยรู้ว่าในนั้นเนี่ยมันมีความบันเทิงที่ไม่สิ้นสุดรอเราอยู่นั่นเองลองสังเกตว่าคนสมัยนี้จะอยู่เฉยๆได้ไม่นานนะครับก็จะต้องหยิบมือถือขึ้นมาเพราะรู้ว่าความบันเทิงเนี่ยมันรอเราอยู่ในนั้นนะครับผลสำรวจในสหรัฐอเมริกาเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะพบว่า 46% ของผู้ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยหมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นมือถือ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงต่อวันอันนี้เป็นอย่างต่ำนะครับแล้วผมเชื่อว่าจริงๆแล้วน่าจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำรวมไปถึงประเทศอื่นทั่วโลกด้วยก็น่าจะมีลักษณะการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยคล้ายๆกันก็คือใช้มือถือค่อนข้างที่จะเยอะ คือไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงต่อวันบางครั้งเนี่ยใน1วันเนี่ยเรานอนน้อยกว่าที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือเสียด้วยซ้ำนะครับเราเล่นมือถือบางวันเนี่ยเป็น10ชั่วโมงแต่นอนวันหนึ่งอาจจะไม่ถึง8ชั่วโมงด้วยซ้ำงานวิจัยนี้นะครับผลสำรวจเนี่ยเขาก็บ่งชี้ได้ชัดเจนว่าคนเหล่านี้นะครับที่หมดเวลาไปกับสมาร์ทโฟนมากจนเกินไปเนี่ยคนเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพการทำงานที่ลดน้อยลงอย่างมาก จะขาดสมาธิแล้วก็ถึงขั้นอาจจะเกิดปัญหาสุขภาพจิตบางอย่างขึ้นได้ สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ชัดในเด็กนะครับ เด็กสมัยนี้ถ้าเกิดเขาติดมือถือเร็วจนเกินไปเนี่ยหรือว่าใช้มือถือมากจนเกินไปในเด็กเล็กเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะเป็นปัญหาทางจิตบางอย่างเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นออทิสติกเทียมอย่างนี้นะครับ ก็คือ มีอาการ คุยไม่สบตานะครับ หรือว่าเรียกแล้วไม่หันนะครับ คือสมาธิสั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่ที่ให้เด็กเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เร็วจนเกินไปเนี่ยก็จะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของเขาด้วยนะครับ ว่าเขาเนี่ย ใช้อุปกรณ์เหล่านี้มากเกินไปจนถึงขั้นเกิดปัญหาบางอย่างกับสุขภาพหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะกำจัดเวลาเล่นมือถือของเราออกไปซะนะครับ เราก็จะต้องเพิ่มกิจกรรมอื่นที่จำเป็นเข้าไปแทน เป็นกิจกรรมที่เพิ่มความ productive ในตัวเรานะครับ มีประโยชน์ต่อสุขภาพจิต แล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยลดเวลาการเล่นมือถือลงด้วย กิจกรรมนั้นๆนะครับ ถ้าเราทำมันบ่อยๆ มันก็จะติดตัวเป็นนิสัยของเราในที่สุดกิจกรรมที่มีประโยชน์เหล่านี้ก็จะเข้ามาแทนที่การเล่นมือถือของเรานั่นเองนะครับ กิจกรรมที่ผู้เขียนแนะนำกิจกรรมแรกก็คือ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หลายคนเนี่ยมักจะอ้างว่าไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้หรือว่าทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆในชีวิตเลยครับ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณสามารถทำได้โดยตัดสิ่งรบกวนเวลาของคุณออกไป ตัดกิจกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปนะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ประโยชน์น้อย อย่างเช่นความบันเทิงครับ ผู้เขียนก็ใช้คำว่า low quality entertainment นะครับ ก็คือว่าเป็นความบันเทิงที่มีคุณภาพต่ำนั่นเองนะครับ ก็คือไม่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของเรานะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียไม่ต่ำกว่าวันละ 2 ชั่วโมงต่อวัน นั่นแหละคือเวลาที่คุณเสียไปนะครับ และถ้าเกิดคุณใช้เวลา 2 ชั่วโมงนั้นในการเรียนรู้ทักษะที่มีคุณค่าสูง หรือว่า high valuable skill แทนการไถหน้าจอมือถือไปอย่างเรื่อยเปื่อยของคุณเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีคุณค่า ก็คือ become highly valuable person ภายในระยะเวลาเพียง 1 ปี หรือน้อยกว่านั้นเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นมามากที่สุดในสายอาชีพของคุณ หรืออีกมุมหนึ่งการฝึกฝนทักษะนี้ หรือว่าการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นทักษะที่เข้ามาช่วยเติมเต็มความสามารถในการทำงานอดิเรกของคุณมากขึ้นก็ได้ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทักษะที่เสริมงานประจำก็ได้ เป็นกิจกรรมสันทนาการเล็กๆน้อยๆที่คุณใช้ทำในเวลาว่างก็ยังดีกว่าการเล่นมือถือนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เช่นงานอดิเรกเนี่ยมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น รวมทั้งจะยังช่วยกระตุ้นให้เราเป็นคนที่สนใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ตลอดเวลาอีกด้วย และทักษะที่เราเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นมานี้มันก็จะติดตัวของเราไปตลอด ซึ่งวันหนึ่งมันอาจจะสร้างรายได้ให้กับเราเพิ่มเติมขึ้นก็ได้ สิ่งที่ผู้เขียนกำลังจะบอกก็คือว่าการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนี่มันอาจจะเป็นการเรียนรู้ทักษะที่สามารถเสริมงานหลักของคุณก็ได้ ถ้าเกิดคุณใช้เวลาในการเล่นโซเชียลมีเดีย2ชั่วโมงเนี่ยต่อวันในการที่จะไปเรียนรู้ทักษะที่เกี่ยวกับงานประจำของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งมากขึ้นในสายอาชีพของคุณ ก็จะสามารถช่วยสร้างรายได้กับงานประจำของคุณได้ หรือถ้าคุณไม่อยากเครียดกับการที่จะต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จริงจังขนาดนั้นคุณก็สามารถที่จะทำงานอดิเรกของคุณก็ได้ ซึ่งงานอดิเรกเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ตอบแทนคุณในเรื่องของรายได้ที่สูงขึ้น แต่มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น จริงครับกับการที่เรามีงานอดิเรกเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น อย่างเช่นผมทำ YouTube เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเครายได้จากมันเนี่ยไม่ได้เยอะ แต่เราทำแล้วเรามีความสุขนะเป็นสิ่งที่เราทำได้ในเวลาว่าง แล้วก็ทำแล้วไม่เครียดด้วย เวลาเราเครียดๆจากงานประจำมานะครับผมก็จะเอาเวลามาทุ่มกับงานอดิเรกเพราะคิดว่ามันช่วยผ่อนคลายสมองได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ และมันก็ยังให้สิ่งดีๆกับคุณผู้ฟังด้วยแบบเนี้ย แล้วสักวันหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะสร้างรายได้ให้กับเราได้ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นก็อาจจะเป็นผลพลอยได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราทำงานอดิเรกก็เพื่อที่จะ ผ่อนคลายนะครับทำให้เรามีความสุขนะครับ จิตใจเราเบิกบานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่คือความสำคัญของการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ข้อที่2ครับ อ่านหนังสือเพื่อค้นหาตัวของคุณ การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นหนึ่งในช่องทางที่ดีที่สุดที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ทักษะที่ยอดเยี่ยมได้ และมันก็ช่วยเพิ่มพูนความรู้ของเราได้ด้วยนะครับ เนื่องจากในหนังสือที่ถูกเขียนออกมาเนี่ย โดยมากผู้เขียนเขามักจะถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์ของเขาออกมาอย่างเต็มที่ ใน 100 ถึง 300 หน้าแรก ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ทักษะต่างๆ จากผู้เขียนได้โดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แจ็ค แคนฟิลด์นะครับผู้เขียนหนังสือ Chicken Soup for the Soul เขาบอกเอาไว้ว่าปัญหาของคนอเมริกันส่วนใหญ่ก็คือว่าการใช้เวลาอยู่หน้าจอทีวีเนี่ยมากจนเกินไปเฉลี่ยวันละ 2-3 ชั่วโมง หากคุณใช้เวลานั้นเนี่ยในการอ่านหนังสือแทนการดูทีวี คุณจะกลายเป็นคน 1% ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในสายอาชีพของคุณ และที่จริงเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากที่จะอ่านหนังสือด้วยเวลาที่นานขนาดนั้นเนี่ยเราอาจจะลองเริ่มจากการอ่านหนังสือเพียงวันละ 15 หน้า หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าการอ่านหนังสือวันละ 10 ถึง 15 หน้าต่อวันเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเราจะอ่านหนังสือได้ปีละ 27 เล่ม เพราะว่าหนังสือที่เป็น non-fiction หรือว่าหนังสือที่ไม่ใช่นิยายเนี่ยนะครับจะมีความหนาเฉลี่ยอยู่ที่ 200 หน้าเท่านั้นเอง ก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับสารคดี หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับการเสริมทักษะความรู้ต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้อยากที่จะอ่านหนังสือที่เป็นเชิงความรู้วิชาการมากขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ผู้เขียนเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะอ่านนิยายก็ได้นะครับ fiction ก็จะสามารถให้ประโยชน์ได้มากมายเช่นกันนะครับ เพราะว่านิยายเนี่ยมันจะให้ความเพลิดเพลิน ให้ความสุข แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเสริมทักษะการเข้าสังคมได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ผมเคยอ่านงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับการอ่านหนังสือเนาะว่า เวลาที่คนได้รับโทษจำคุกเนี่ยในต่างประเทศนะครับ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เลือกทำมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมออกกำลังกาย หรือว่าทำงานช่างรวมไปถึงการอ่านหนังสือด้วยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สามารถเลือกทำได้นะครับ คนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับแล้วเลือกทำกิจกรรมในการอ่านหนังสือหรือว่าการดูแลห้องสมุดนะครับ เขาพบว่ากลุ่มคนที่เลือกกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการอภัยโทษมากที่สุด หรือว่าเข้าเกณฑ์ของการได้รับการผ่อนผันโทษมากที่สุด ก็คือออกจากคุกได้เร็วขึ้นนั่นเอง คือเขามีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมที่ดีมากยิ่งขึ้น เป็นคนที่มีความสงบเข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้น ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ ได้รับการอภัยโทษหรือว่าได้รับการลดโทษก็คือออกจากคุกได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น บทวิจัยที่ผมอ่านมานานแล้วนะครับ อ่านผ่านตามานานแล้วก็จำที่มาที่ไปไม่ค่อยได้ แต่ก็นำมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือมันช่วยเราได้มากในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของเรานั่นเองนะครับ กิจกรรมข้อที่3ครับออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยนอกจากจะช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงแล้วมันยังช่วยให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นด้วย ร่างกายของเราได้ตื่นตัวรวมไปถึงสมองของเราก็ได้รับการกระตุ้นให้ตื่นตัวมากขึ้นด้วย ลดโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางสมองอย่างเช่นภาวะสมองเสื่อม การศึกษาวิจัยพบว่าการออกกำลังกายเนี่ยสามารถช่วยลดการเสื่อมถอยของสติปัญญาและความจำได้นะครับ ผู้ที่ไม่ออกกำลังกายจะมีสติปัญญาที่ถดถอยมากกว่าผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำสูงถึง2เท่า รวมทั้งยังพบว่าการออกกำลังกายนะครับช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นทำให้ร่างกายเนี่ยมีพละกำลังไม่อ่อนเพลียง่ายอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยแทนที่คุณจะจ้องหน้าจอมือถือทั้งวันลองแบ่งเวลามาออกกำลังกายเบาๆอย่างวิ่งจ็อกกิ้งเป็นระยะทางสั้นๆหรืออาจจะเล่นโยคะหรือขยับร่างกายในรูปแบบอื่นๆที่คุณสนใจก็ได้การออกกำลังกายเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายของเรามากเลยนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องออกกำลังกายให้หนักเหมือนนักกีฬาก็ได้ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่เหมือนกันนะครับช่วงหลังๆผมรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียง่ายขึ้นผมก็เลยหาเวลาสักวันละประมาณ1ชั่วโมง นะครับ3วันในสัปดาห์ในการที่จะเริ่มต้นออกกำลังกายช่วงนี้นะครับก็รู้สึกว่าร่างกายเนี่ย อาจจะไม่ได้แข็งแรงขึ้นเหมือนนักกีฬาหรอกนะครับแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้ขยับเขยื้อนร่างกายก็ทำให้เรารู้สึกว่า อ่อนเพลียน้อยลงนะครับคือกล้ามเนื้อเนี่ยมีพละกำลังมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการออกกำลังกาย ที่ทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับข้อที่4ครับทำความสะอาดบ้าน การทำความสะอาดที่อยู่อาศัยเนี่ยมีผลกระทบเชิงบวกอย่างมากต่อสภาพจิตใจของเราครับ เมื่อคุณปรับสภาพแวดล้อมทางกายภาพของคุณคุณก็จะสามารถรู้สึกได้ถึงความเป็นระเบียบและทำให้จิตใจของเราสงบมากยิ่งขึ้น เราจะมีสมาธิมากยิ่งขึ้นความคิดของเราจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในทางกลับกันเนี่ยถ้าสภาพแวดล้อมของคุณไม่เป็นระเบียบสุขภาพจิตของคุณก็จะรู้สึกว้าวุ่นแล้วก็จะสร้างหายนะอย่างมากให้กับคุณเลยนะครับผู้เขียนเขาใช้คำนี้เนาะและมักจะนำคุณไปสู่ภาวะสภาพแวดล้อมที่ยุ่งยากมากขึ้นไปอีก เรียกได้ว่ายิ่งบ้านของเราเนี่ยครับมันรกอยู่แล้วเนี่ยเราจะลองสังเกตดูว่ามันก็ยิ่งจะรกมากขึ้นไปอีกถ้าเราไม่ทำความสะอาด แต่ถ้าเราเก็บกวาดอยู่สม่ำเสมอเนี่ยทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางเวลาหาของก็จะเจอง่ายขึ้นครับและเวลาเราเดินหรือว่าใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยเราก็จะไม่เดินเตะนู่นชนนี่นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเดินชนสิ่งของต่างๆมันก็ทำให้เราเนี่ยเจ็บเท้านะครับเจ็บร่างกายแล้วก็ยังสุขภาพจิตไม่ดีด้วยเราจะรู้สึกหงุดหงิดทุกๆครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยของก็ล้มระเนระนาดก็ต้องมาเสียเวลาเก็บกันอีกฉะนั้นเนี่ยสละเวลาการอยู่หน้าจอมือถือของคุณเพียงไม่นานนะครับเพื่อทำความสะอาดสิ่งต่างๆมันจะสามารถช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ และการทำงานของคุณก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นพร้อมกับการทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น ข้อที่5ครับจัดระเบียบสภาพแวดล้อมทางดิจิทัล หรือว่า organize your digital environment จัดระเบียบข้อมูลในมือถือของคุณนั่นแหละนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีขยะทางดิจิทัลที่มากมายในโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของไฟล์งานต่างๆ หรือว่ารูปภาพ เพราะทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะส่งข้อมูลทางดิจิทัลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ส่งได้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนมากๆครับ ยกตัวอย่างหากเราต้องการที่จะได้รูปสักรูปหนึ่งเนี่ย เมื่อก่อนเราอาจจะต้องใช้กล้องถ่ายรูป ที่เป็นกล้องที่ใช้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับ และเวลาที่เราถ่ายเนี่ยก็สังเกตว่าเรามักที่จะถ่ายหลายๆรูป เพื่อที่จะเลือกเอาเพียงไม่กี่รูปเท่านั้นมาลงโซเชียลมีเดียนะครับ และรูปที่เราถ่ายมาเนี่ยที่เหลือทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้นแหละนะครับ แล้วมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นจนเต็มพื้นที่จัดเก็บในมือถือเราเยอะพอสมควร หลายๆคนเนี่ยมีรูปในโทรศัพท์มือถือเป็นหลักหมื่นรูปเลยก็มีนะครับ ถ้าเกิดไม่เชื่อเนี่ยคุณผู้ฟังลองเปิดโทรศัพท์มือถือของคุณตอนนี้ก็ได้นะครับ แล้วคุณก็จะพบว่าในมือถือของคุณเนี่ยมีรูปถ่ายต่างๆ ที่ไม่จำเป็นอยู่เต็มไปหมด อาจจะเป็นรูปภาพที่เราแคปหน้าจอมาเพื่อใช้ชั่วคราว แล้วก็เมื่อเราใช้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ลบออก ซึ่งรูปเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ ลองหาเวลาว่างในแต่ละวันนะครับ เพื่อลบรูปที่ไม่จำเป็นแบบคร่าวๆก็ได้นะครับ เพราะข้อมูลที่ไม่จำเป็นที่มันมีมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเสียสมาธิ แล้วก็เสียเวลา เวลาที่เราต้องย้อนกลับไปดูรูปภาพที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้เนี่ย เราก็จะหาไม่เจอ ฉะนั้นถ้าเกิดเราจัดระเบียบรูปภาพของเราอยู่ตลอดเวลา เราก็จะกลับไปหาภาพที่เราต้องการใช้ในภายหลังเนี่ยมันก็จะเจอง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากทำในทุกๆวันจริงๆแล้วทำเดือนละครั้งก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันจะมีรูปอยู่มากมายเลยที่เราสามารถ รู้ได้ทันทีนะครับ มองเพียงแวบเดียวก็รู้ว่ารูปนี้เนี่ยมันไม่จำเป็น เช่นมีมตลกต่างๆนะครับที่เราแคปมาหรือว่าอัดหน้าจอมาเพื่อที่จะส่งให้เพื่อน แต่ว่าส่งแล้วเราก็ไม่ได้ลบออกนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่จัดระเบียบรูปภาพเหล่านั้นอยู่เสมอนะครับ อาจจะจัดเป็นหมวดหมู่ก็ได้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา แล้วก็อัพขึ้นคลาวด์เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือของคุณก็ได้ ในทุกๆเดือนเนี่ยผมจะจัดระเบียบครับ โดยการที่จะอัพรูปภาพทั้งหมดในเดือนนั้นๆเนี่ยขึ้นคลาวด์ครับ แล้วก็จะจัดโฟลเดอร์ไว้นะครับว่ารูปภาพไหนเป็นรูปภาพที่ใช้ในการทำงาน ที่เป็นรูปภาพที่สำคัญ รูปภาพไหนที่เป็นเอกสารส่วนตัวข้อมูลส่วนตัว หรือว่ารูปภาพไหนที่เป็นความทรงจำดีๆนะครับกับเพื่อนกับครอบครัวอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงจัดเอกสารต่างๆด้วยนะครับ ผมก็จะทำไว้ในไฟล์รูปแบบ PDF ด้วย เอกสารต่างๆที่จำเป็นก็เช่น ทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส บัตรประชาชน หรือว่าเป็นหนังสือสัญญาต่างๆนะครับ ผมก็จะทำเก็บไว้ในรูปแบบของ PDF แล้วก็อัพขึ้น Google Drive นะครับ เก็บไว้เป็นหมวดหมู่ต่างๆ เวลาที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ในการที่จะ สมัครสมาชิกต่างๆ หรือว่าในการที่จะต้องส่งเอกสารต่างๆ เวลายื่นภาษีอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีเอกสารต่างๆ เหล่านี้เนี่ย ค้นหาเจอได้ง่าย เวลาจำเป็นที่ต้องใช้เราก็จะสามารถที่จะหาเจอได้ทันที แล้วก็สามารถที่จะส่งอีเมลได้ทันทีนะเพราะเราจัดระเบียบมันไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นอกจากรูปภาพและไฟล์เอกสารต่างๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ทำให้เราเสียสมาธิไม่แพ้กันนั่นก็คือการแจ้งเตือนที่มากเกินไปนะครับ คุณอาจจะจัดการกับปัญหานี้ได้ด้วยการปิดแจ้งเตือนในสิ่งที่ไม่จำเป็น และเปิดเฉพาะการแจ้งเตือนที่จำเป็นจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น งานในปฏิทินที่สำคัญจริงๆนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นก็เช่นการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับที่จะมักจะมีเตือนขึ้นมาว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่น Shopee Lazada เนี่ยผมจะไม่เปิดแจ้งเตือนเลยนะครับรวมไปถึง Line เนี่ยผมจะเปิดแจ้งเตือนเฉพาะคนที่สำคัญจริงๆก็คือ Line ของการทำงานแล้วก็ Line ของครอบครัวผมจะเปิดไว้นะครับนอกนั้นเนี่ยผมจะปิดเสียงแจ้งเตือนเอาไว้ทั้งหมดเลยหรือว่าการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเกมต่างๆเนี่ยผมก็จะไม่เปิดไว้เลยเพราะผมคิดว่าเกมเนี่ยมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตของผมเนาะถ้าเกิดผมมีเวลาว่างแล้วก็อยากผ่อนคลายที่จะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยผมก็คงจะเข้าไปเล่นด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำกิจกรรมทุกกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นในเกมหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดเอาไอเทมทุกไอเทมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเล่นเกมอยู่แล้วนะครับเกมในมือถือเนาะผมก็จะปิดไว้เลยนะครับหากเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าระบบอย่างเช่น iOS เนี่ย เวลาที่เราเข้าแอปพลิเคชันใดๆในตอนแรกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีถามขึ้นมาเลยว่า เราเนี่ยจะเปิดแจ้งเตือนไหม หลายๆคนเนี่ยพอไม่ได้อ่านก็มักจะตอบตกลงตอบใช่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปปิดมันในภายหลังทำให้การแจ้งเตือนต่างๆในชีวิตเราเนี่ยที่เกิดขึ้นจากมือถือมันก็ไม่จำเป็น แต่ว่าทุกๆครั้งที่มีการแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมจะตอบว่าไม่ต้องแจ้งเตือนไว้ก่อนเสมอเลยนะครับถ้าเกิดมันสำคัญจริงๆเนี่ยผมค่อยเข้าไปแก้ไขแล้วก็เปิดแจ้งเตือนในภายหลังแบบนี้จะช่วยได้มากครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันส่วนมากในมือถือของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นทั้งนั้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเสียสมาธิอย่างมากด้วย โดยเฉพาะใครที่มีสมาร์ทวอชเนี่ยแล้วก็เปิดแจ้งเตือนไว้เยอะๆนะครับจะรู้เลยว่าข้อมือของเราเนี่ยมันจะสั่นตลอดเวลาแต่เมื่อเรายกข้อมือขึ้นมาดูแล้วเราก็จะพบว่า มันไม่ได้จำเป็นเลยนะครับกับการที่จะแจ้งเตือนแบบนั้นนะครับแล้วก็จะเกิดเป็นนิสัยของเราด้วย นิสัยในการที่จะยกข้อมือขึ้นมาดูแจ้งเตือนอยู่บ่อยๆบางครั้งเราก็เลยทำแบบนั้นไปโดยที่ไม่รู้ตัว นะครับอย่างเช่นการประชุมหรือว่ามีนัดสำคัญเนี่ยเราก็อาจจะเผลอยกนาฬิกาขึ้นมาดูบ่อยจนเกินไป ทำให้เรา เสียบุคลิกได้นะครับบางครั้งเราก็ทำแบบนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวในนัดสำคัญใหญ่ๆเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเสียมารยาท ทั้งหมดนี้นะครับเมื่อคุณจัดระเบียบข้อมูลในมือถือของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมโทรศัพท์มือถือของตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็จะคำนึงถึงประโยชน์ในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นรวมไปถึงคุณจะคอยระวังไม่ให้คุณเลื่อนดูจอมือถือของคุณอย่างไร้เหตุผลมากจนเกินไปหรือว่าบ่อยจนเกินไป ลองสละเวลาเพียงไม่กี่นาทีต่อวันนะครับหรืออาจจะ1ครั้งใน1เดือนก็ได้นะครับในการที่จะเข้ามาจัดระเบียบข้อมูลที่มีมากมายในแต่ละวันในมือถือของคุณนะครับแล้วคุณจะพบว่าสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตร่วมกับเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้นสรุปแล้วนี่เป็น5กิจกรรมทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับลองนำไปปรับใช้เนาะเพื่อหลีกเลี่ยงการเล่นมือถือมากจนเกินไป รวมไปถึงหลายๆกิจกรรมที่นำมาฝากกันในวันนี้นี่มันช่วยทำให้คุณผู้ฟังเนี่ย เข้าใจมากขึ้นด้วยว่าเทคโนโลยีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มีส่วนช่วยในการทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณใช้มันโดยที่ไม่ได้นึกถึงโทษของมันคุณก็อาจจะทำให้ ชีวิตเนี่ยเสียเวลาไปกับสิ่งเหล่านี้โดยที่ไม่จำเป็นครับนอกจาก5กิจกรรมเหล่านี้แล้วคุณก็อาจจะลองหากิจกรรมอื่นๆที่คุณสนใจก็ได้นะครับมาทดแทนการเล่นมือถือของคุณสักวันละ30นาทีหรือว่า1ชั่วโมง แล้วคุณก็จะพบว่าชีวิตของเราเนี่ยมีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกมากมายนอกจากการไถมือถือไปวันๆอย่างไร้เหตุผลแล้วก็เสียเวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ 5 กิจกรรมนี้นะครับ ลองนำไปปรับใช้ดู วันนี้ขอบคุณที่ติดตามเหรียญบาทในสนามเด็กเล่น ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ